เป็นราเมงเย็นนะคะ ราเมงเย็นหน้าร้อนเขาก็จะกินราเมงเย็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรู้วิธีทำนะกันเลยจ้า4 นาทีนะคะก็เอามาต้มนะคะ4 นาทีจ้า รินน้ำออกจ้า
冷たい水で。
แล้วก็ใส่น้ำเย็นแบบนี้เลยค่ะ
冷たくします。
ทำให้แบบ เส้นแบบเย็นนะคะคลายความร้อนออก ใส่จานจ้ะ ก็ข้างในเขาจะมี ซอสแบบนี้นะคะ เป็นน้ำๆนะคะ ผงอันนี้เป็นฟูริคาเกะนะคะก็คือเป็นแบบจะเป็นพวกงา นะคะแล้วก็เป็น สาหร่ายอ่ะอันนี้ก็เป็น บะหมี่เย็นนะคะ ฮิยะ ชิราเมงบะหมี่เย็นนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
冷やし中華。
ฮิยาชิจูกะจูกะก็ ฮิยะก็หมายถึงเย็นนะคะจูกะก็หมายถึงจีนนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องที่เตรียมมาแล้วก็จะมี
ハム、
ฮัม
卵焼き、
ไข่เจียวนะคะไข่เจียวแบบหวานๆแบบญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีแตงกวาต้องมีแตงกวาแล้วก็จะมีขิงดองเบนิโชกะนะคะขิงดองสีแดงอ่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นบะหมี่ที่ต้ม เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาแล้วก็จะมี ซอสให้2อย่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นงากับสาหร่ายเนาะอันนี้ก็จะเป็นซอส เป็นน้ำๆแบบนี้แล้วก็ เราก็เอามาใส่ มาโปะหน้านะคะ นี่เป็น ฟูริคาเกะนะคะก็ใส่ไปงากับ
セサミも入ってる。
สาหร่ายนะคะนี่โรยไปจ้ะ แล้วก็ใส่ ซอสนะคะ ไปแบบนี้เลยจ้านี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบะหมี่เย็นกิน สำหรับหน้าร้อนค่ะ นี่นะคะมัสตาร์ดเผ็ดนะคะ
これわさびじゃないんだ。冷やし中華はからしで食べるんだ。
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติก็จะ ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ นี่จ้ะใครต้องการเผ็ดก็นี่จ้ะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ออกเผ็ดนิดนึงของรสชาติมัสตาร์ด
私も一緒にกินด้วยだ。
ลุงไปตัดหญ้ามาก็จะเหนื่อยๆหน่อยแต่เรา พักผ่อน